โอ้ยร้อนจังเลย
โอ้ยมัวแต่ใช้พัดแบบเก่าๆเอานี่ไปเลยพัดลม
โอ้ ทิ้งพัดตัวนี้ไปเลยเฮ้ยพัดลมตัวนี้ดีมากเลย
เออ
เป็นพัดล่มขนาดพกพานะคะ
ใช
สามารถพกไปที่ไหนก็ได้ แล้วเวลาเราแบบอยากจะอยู่แบบไม่ต้องถือมันเนี่ยเราก็เอาไปหนีบไว้นะคะ สามารถหันซ้ายขวาได้ หันลงหันขึ้นก็ได้นะคะ แล้วสามารถเปิดได้ ห้าระดับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าดูนะลมเย็นมาก
ใช
โอ่้
ดี
แล้วก็สามารถตั้งเวลาได้ด้วย ว่าจะให้มันตั้งกี่ชั่วโมงนะคะ ชื่อพัดลมตัวนี้ ถอดไปติดได้ทุกที่ที่มีที่ติดนะคะ เอาไปติดในรถยนต์ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบชาร์จด้วย อ่าสายชาร์จนะคะ ไม่ต้องเสียบแบตอะไรเลยนะคะ ก็แบบพกไปได้ยกไปอย่างนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจพัดลมตัวนี้ แปะพิกัดไว้ให้แล้วนะคะ ตามไปกดซื้อได้เลย